สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนค่ะ วันนี้พบกับคุณครูหนิงเช่นเคยในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้จะพาเด็กๆไปเรียนเรื่องเวลาค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ คุณครูหนิงมีเกมมาให้เด็กๆเล่นค่ะ เป็นเกมความสัมพันธ์ของหน่วยเวลา คุณครูจะให้เด็กๆเลือกเปิดแผ่นป้าย1แผ่นป้ายนะคะ ทุกๆแผ่นป้ายจะมีการจับเวลาค่ะ เด็กๆจะเปิดแผ่นป้ายไหนดีคะ C ใช่ไหมคะ คำถามแผ่นป้าย C 1 นาทีเท่ากับกี่วินาที เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเด็กๆ ได้คำตอบกันหรือยังคะ เรามาเฉลยพร้อมกันนะคะ 1 นาทีเท่ากับ 60 วินาทีค่ะ คุณครูให้เด็กๆเลือกเปิดอีก1แผ่นป้ายค่ะ เด็กๆจะเปิดแผ่นป้ายไหนดีคะ E ใช่ไหมคะ แผ่นป้าย E ถามว่า 1 วันเท่ากับกี่ชั่วโมง คำถามข้อนี้คุณครูไม่จับเวลานะคะ ให้เด็กๆหยุดคลิปวิดีโอแล้วลองหาคำตอบค่ะ เฉลยค่ะ 1 วันเท่ากับ 24 ชั่วโมงค่ะ เรามาเข้าบทเรียนของเรากันนะคะ การบอกระยะเวลา การบอกเวลาเป็นนาฬิกาและนาที ใช้มหัพภาคหรือทวิภาค เช่น 13:50 น.หรือ 13:50 น.อ่านว่า 13:50 น.การบอกระยะเวลา ระยะเวลาหมายถึงช่วงเวลาที่ต่อเนื่องจากเวลาหนึ่งถึงอีกเวลาหนึ่ง เครื่องหมายวรรคตอนที่ใช้คือ ทวิภาค ใช้คั่นระหว่างนาทีกับวินาที เช่น 1 นาที 15 วินาที อ่านว่า 1 นาที 15 วินาที ใช้คั่นระหว่างชั่วโมงกับนาทีกับวินาที เช่น 6 ชั่วโมง 37 นาที 23 วินาที อ่านว่า 6 ชั่วโมง 37 นาที 23 วินาทีค่ะ การบอกระยะเวลาเป็นนาที วินาที 4 นาทีคิดเป็นกี่วินาที เรามาช่วยกันหาคำตอบนะคะ เนื่องจาก 1 นาทีเท่ากับ 60 วินาที จะได้ 4 นาทีคิดเป็น 60 บวก 60 บวก 60 บวก 60 เท่ากับ 240 วินาที ดังนั้น 4 นาทีคิดเป็น 240 วินาที หรือ 4 นาทีคิดเป็น 4 คูณ 60 เท่ากับ 240 วินาทีค่ะ หนุ่ยแข่งขันว่ายน้ำระยะทาง 200 เมตร ใช้เวลา 220 วินาที หนุ่ยใช้เวลาว่ายน้ำกี่นาทีกี่วินาที โจทย์ข้อนี้มีวิธีคิด 2 วิธีนะคะ เรามาดูวิธีคิดที่ 1 ค่ะ เนื่องจาก 60 วินาทีเท่ากับ 1 นาที และ 220 เท่ากับ 60 บวก 60 บวก 60 บวก 40 จะได้ว่า 220 วินาที คิดเป็น 3 นาที 40 วินาที ดังนั้นหนุ่ยใช้เวลาว่ายน้ำ 3 นาที 40 วินาทีค่ะ เรามาดูวิธีคิดที่ 2 นะคะ เนื่องจาก 60 วินาทีเท่ากับ 1 นาที เปลี่ยน 220 วินาทีเป็นนาที โดยแบ่งออกครั้งละ 60 วินาที และ 220 หารด้วย 60 ได้ 3 เศษ 40 จะได้ว่า 220 วินาที คิดเป็น 3 นาที 40 วินาที ดังนั้นหนุ่ยใช้เวลาว่ายน้ำ 3 นาที 40 วินาทีค่ะ ต่อมานะคะ เป็นการบอกระยะเวลาเป็นชั่วโมงนาทีค่ะ สิ่งที่เด็กๆต้องจำนะคะ 60 นาทีเท่ากับ 1 ชั่วโมง 24 ชั่วโมงเท่ากับ 1 วันค่ะ 76 ชั่วโมงคิดเป็นกี่วันกี่ชั่วโมง คำถามข้อนี้มีวิธีคิด 2 วิธีนะคะ เรามาดูวิธีคิดที่ 1 ค่ะ เนื่องจาก 24 ชั่วโมงเท่ากับ 1 วัน และ 76 เท่ากับ 24 บวก 24 บวก 24 บวก 4 ดังนั้น 76 ชั่วโมงคิดเป็น 3 วัน 4 ชั่วโมงค่ะ เรามาดูวิธีคิดที่ 2 ค่ะ เนื่องจาก 24 ชั่วโมงเท่ากับ 1 วัน จะได้ 76 หารด้วย 24 ได้ 3 เศษ 4 ดังนั้น 76 ชั่วโมง คิดเป็น 3 วัน 4 ชั่วโมงค่ะ คุณครูหนิงมีเกมมาให้เด็กๆเล่นด้วยนะคะ เป็นเกมเปิดป้ายรับโชคค่ะ จะให้เด็กๆเลือกเปิดแผ่นป้าย 1 แผ่นป้ายนะคะ เด็กๆจะเปิดแผ่นป้ายไหนดีคะ A ใช่ไหมคะ คำถาม A ถามว่า 60 นาทีเท่ากับกี่ชั่วโมง หยุดคลิปวิดีโอไว้ก่อนนะคะ หมดเวลาค่ะเด็กๆ ข้อนี้เฉลย 1 ชั่วโมงค่ะ คณิตศาสตร์ไม่ยากอย่างที่คิด แค่หนูๆเปิดใจสักนิด คณิตศาสตร์ง่ายนิดเดียว แล้วเจอกับคุณครูหนิงใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ